สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ตัวอย่างที่จะนำมาให้ชมวันนี้นะคะ จะเป็นตัวเซตนะคะ ตัวเซตของ IM Premium นะคะสำหรับรุ่น IM Premium ตัวนี้นะคะ จะมีลายในตัวนะคะ เป็นสีบราวน์นะคะ ก็คือเป็นเซตสีน้ำตาลนะคะ มีมาด้วยกัน 2 ด้ามนะคะ ด้ามนี้นะคะเป็นทรงแบบกดนะคะ เป็นตัว ballpen ลูกลื่นนะคะ ส่วนตัวนี้เป็นเปิดปอกนะคะ ก็เป็นหมึกซึม Rollerball ลองมาดูกันนะคะสำหรับตัวนี้นะคะเป็นตัวด้ามลูกลื่นนะคะ อะไรเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็มีคำว่า Parker นะคะ เป็นแบบกดนะคะ สำหรับด้ามนี้นะคะ เป็นตัวสีเดียวกันนะคะ เป็นทรงเปิดปอกนะคะ ตัวแหนบก็จะเป็นสีเงินแบบนี้นะคะ มีคำว่า Parker ตรงนี้นะคะ แบบเปิดปอกนะคะ ทั้งสองด้ามสามารถสลักชื่อได้นะคะ ได้สีตามนี้นะคะ เราลองมาดูในส่วนของความยาวตัวด้ามกันนะคะ สำหรับความยาวตัวด้ามนะคะ หมึกซึม Rollerball นะคะ ความยาวจะอยู่ที่ประมาณ 13.8 ถึง 13.9 นะคะ ในส่วนของตัวความยาวของตัวลูกลื่นนะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 13.6 นะคะ ก็จะห่างกันเล็กน้อยนะคะสำหรับความยาวตัวด้ามนะคะ ในส่วนของตัวลูกลื่นนะคะ จะมาพร้อมหมึกสีน้ำเงินอย่างนี้นะคะ หมึกน้ำเงินนะคะ จะเป็น Parker Ball Pen Refill นะคะ แถมมา 1.0 นะคะสำหรับตัวหมึก ballpen นะคะ ในส่วนของตัวหมึกซึม Rollerball นะคะ จะแถมมาเป็นสีดำแบบนี้นะคะ น้ำหมึกที่ได้มานะคะ เป็นด้ามสีดำนะคะ Parker Rollerball Refill ขนาด M0.7 Made in France นะคะโอเคนะคะ ก็เวลาบรรจุแพ็กเกจนะคะก็จะมาเป็นแบบนี้นะคะ สวยงามนะคะสำหรับกล่องเซตนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ